เรื่องตามรอยพ่อโดยแดนสุดสาคร หลังจากยายเจิมตายจากไปตาสนก็ต้องเลี้ยงลูกชายคนเดียวมาตามลำพังโดยไม่คิดมีเมียใหม่จนลูกชายเติบโตเรียนจบชั้นม หก แกจึงส่งไปเรียนต่อในกรุงเทพเอ็งต้องเอาใบปริญญามาให้พ่อให้ได้นะไอ้สินครับพ่อหลายเดือนผ่านไปไอ้สินซึ่งเรียนอยู่ในกรุงเทพก็ได้รับจดหมายจากพ่อถึงสินลูกรักหลังจากเอ็งมาเรียนบางกอกพ่อก็ได้งานทำแต่ตอนนี้พ่อถูกไล่ออกจากงานแล้วแต่พ่อสบายใจที่มีเงินใช้โดยไม่ต้องทำงานเอ๊ะยังไงลูกคงจะแปลกใจไม่ต้องงงพ่อจะเล่าให้ฟังหลังจากส่งเอ็งเข้าบางกอกพ่อก็ไปสมัครงานที่โรงงานทำปลากระป๋องแถวบ้านเรานั่นแหละด่วนรับสมัครยามหนึ่งตำแหน่งลองสมัครดูเผื่อได้แก่ไปหน่อยนะแต่ฉันตกลงรับเข้าทำงานเริ่มวันนี้เลยขอบคุณครับแต่ต้องทำหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะห้ามคนเข้าออกโรงงานหลังหกโมงไปแล้วจนถึงแปดโมงเช้าเพราะยามคนก่อนไม่เคร่งครัดปล่อยให้คนเข้าขโมยสินค้าจึงถูกไล่ออกดังนั้นฉันขอให้นายสนเคร่งครัดต่อหน้าที่ให้มากๆครับพ่อดีใจมากที่ได้ทำงานเป็นยามเฝ้าโรงงานได้ใส่เครื่องแบบตอนแก่เท่ระเบิดเลยแน่นอนการทำงานย่อมมีปัญหาวันหนึ่งหลังหกโมงเย็นไปแล้วมีชายคนหนึ่งจะเข้าไปในโรงงานเข้าไม่ได้ครับขอเข้าไปหน่อยเถอะผมลืมกระเป๋าเงินไว้ข้างในแต่ผมต้องเข้าไปให้ได้ลุงห้ามผมไม่ได้หรอกผู้ชายคนนั้นเดินเข้าไปพ่อเลยฟาดด้วยไม้กระบองอย่างไม่ยั้งโอ้ยจนคนงานใกล้ๆมาดูจึงรู้ว่ามันเป็นคนที่มาขโมยปลากระป๋องไปนั่นเองจึงถูกจับส่งตำรวจพ่อได้รับคำชมจนตัวแทบลอยแต่ก็เกิดปัญหาอีกจนได้จะไปไหนครับผมลืมบุหรี่จะเข้าไปเอาหน่อยเข้าไม่ได้นายสั่งว่าหลังหกโมงไปแล้วห้ามทุกคนเข้าไปในโรงงานแต่ผมเป็นลูกชายเจ้าของโรงงานนะลุงลุงจำผมไม่ได้หรือจำได้แต่ผมต้องเคร่งครัดตามคำสั่งนายไม่มีข้อยกเว้นให้ใครทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะถูกไล่ออกเหมือนยามคนก่อนแน่ใจนะแน่ใจครับลุงสนนั่นลูกชายของนายจริงๆนะรู้แต่ฉันทำตามหน้าที่เทวดาหน้าไหนก็เข้าไม่ได้ขืนเข้าไปเจอกระบองแน่หืมทำงานแบบนี้มีเรื่องแน่คอยดูผมทำตามคำสั่งของนายโกรธผมไม่ได้หรอกครับเดือดร้อนแน่เลยลุงสนวันรุ่งขึ้นเจ้าของโรงงานเรียกพ่อไปพบใครเป็นใครนายสนน่าจะรู้บ้างนะผมทำตามคำสั่งของนายผิดด้วยหรือไม่ผิดแต่นั่นมันลูกชายฉันควรยกเว้นบ้างสิเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นอีกผมขอรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าออกโรงงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหมครับเอางั้นหรือครับผมจะได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสบายใจก็ได้ฉันจะจดรายชื่อให้นายสนไว้ก็ได้รอบคอบดีมีความคิดดีมากหน้าที่ต้องเป็นหน้าที่ครับเอ้า นอกจากรายชื่อในกระดาษแผ่นนี้แล้วห้ามเด็ดขาดขอบคุณครับฮู้ฮู้นามสกุลเดียวกันหมดเลยคงเป็นพี่น้องลูกๆหลานๆของนายแน่ๆเมื่อได้รายชื่อมาแล้วก็ไม่มีปัญหาใครจะเข้าโรงงานหลังหกโมงเย็นต้องบอกชื่อสกุลให้พ่อตรวจสอบก่อนบางคนบอกว่าพ่อเคร่งครัดบ้าระเบียบแต่บางคนบอกว่าพ่อทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมแต่วันหนึ่งก็เกิดเรื่องอีกจนได้เพราะความเคร่งครัดของพ่อเอ๊ะนั่นนายจะไปไหนของเขานะนายจะไปไหนหรือครับลืมแว่นตาไว้ที่โต๊ะทำงานเลยกลับมาเอาเดี๋ยวก่อนครับทำไมมีอะไรหรือขอดูรายชื่อก่อนเสียใจเข้าไม่ได้เพราะไม่มีรายชื่อในแผ่นกระดาษนี้เลยครับเฮ้ยฉันเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้านายของนายสนนะจะเข้าออกฉันย่อมมีสิทธิ์ทุกเวลาก็นายสั่งผมว่านอกจากรายชื่อในแผ่นกระดาษนี้แล้วห้ามเข้าเด็ดขาดจำไม่ได้หรือเคร่งเกินไปหรือเปล่านายสนผมเพียงปฏิบัติตามคำสั่งของนายครับแล้วถ้าฉันจะเข้าล่ะมีอะไรไหมมีสิครับผมคงต้องจัดการด้วยกระบองนี่แหละถึงขนาดนั้นเชียวเหรอแน่นอนคำสั่งต้องเป็นคำสั่งหน้าที่คือหน้าที่เอาจริงเว้ยความดันขึ้นเลยเราปวดหมองจริงๆเอาละฉันไม่เข้าก็ได้แต่พรุ่งนี้ไปพบฉันที่ห้องทำงานหน่อยนะนึกว่าจะขัดคำสั่งตัวเองว่าแต่มีธุระอะไรกับเราวะหรือว่าเห็นเราปฏิบัติหน้าที่เคร่งครัดดีจะให้รางวัลเราวันรุ่งขึ้นพอพ่อเข้าไปพบเจ้านายก็ยื่นซองขาวให้ทันทีนี่รางวัลที่นายสนทำงานได้เฉียบขาดดีมากขอบคุณครับแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะฉันจะหายามคนใหม่อ้าวหมายความว่าไล่ผมออกนี่ผมผิดอะไรหรือครับนายสนไม่ได้ผิดอะไรถ้าผิดฉันจะให้รางวัลทำไมล่ะนายสนทำงานดีมากดีจริงๆดีเกินไปแล้วทำไมฉันเป็นโรคไมเกรนอยู่กลัวที่จะกำเริบหนักเพราะการปฏิบัติหน้าที่ของนายสนน่ะนายสนเป็นคนซื่อตรงฉันจึงอยากจะให้ทุนนายสนไปทำมาหากินดีกว่ามาเป็นยามพ่อรับซองขาวกลับบ้านด้วยความงงๆแต่พอเปิดดูก็พบเงินตั้งสามหมื่นว้าวนายให้เงินเรามาทำทุนจริงๆตั้งสามหมื่นจะเอาไปทำอะไรดีวะพ่อคิดอยู่สามวันก็ตัดสินใจซื้อเป็ดไก่มาเลี้ยงเวลาตกไข่ขายได้วันละสามร้อยสี่ร้อยมีเงินใช้สบายๆดังนั้นลูกไม่ต้องเป็นห่วงที่จะไม่มีเงินเรียนความหวังของพ่อคือความสำเร็จของลูกจำไว้นะลูกจงซื่อสัตย์เที่ยงตรงขยันและใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามพระราชดำริของในหลวงแล้วจะสุขสบาย